โอ้ยเอ๊ะล่อพระตาบอดไปแล้ว
ตาบอดไม่ใช่กู
เอาเหรอ
มันไปโดนมาแต่เมื่อคืน
ว้าว
แต่งตัวอะไรเนี่ยเรื่อง ไม่
ครับ
พร้อมใจจริง เดี๋ยว ไอ้เรื่องช่วยช่วยกันได้ไหมเนี่ยโอ้โหหนวดมึงกูเจ็บมากมึงเจ็บไหม ไปไกลก่อน
จะดังทำไมเดี๋ยวเจ้าอาวาสตื่น
มึงเห็นไหมเนี่ยมีคนมาช่วยนะเนี่ยผู้หญิงก็อดแล้วเนี่ย
ตอนนี้อะไรก็ได้
เฮ้ย
อะไร
มึงมาเกี่ยวทำไมวะ
อ้าวผมออกมานี่ผมเป็นพรีเซนเตอร์
เซนเตอร์อะไรมึง
พรีเซนเตอร์เสื้อให้กับพระเอกศรรามเสื้องานบวช
บวชเมื่อไหร่
ฮะ
บวชเมื่อไหร่
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ศึกอะ
ฮะ
ศึกอะ
ไม่ไม่เล่น บวช
อ๋อนี่กูคุยกับมึงมึงไม่เล่นกับกูเหรอ
ไม่เล่นไม่เล่น
เดี๋ยวเพื่อนกูก็บวชแล้ว
บวชไหน
เนี่ย
บวชทำไมอ่ะ
ไม่เล่น
เออก็ได้อะไรยังไงเนี่ยอะไร
มึงถอยไป
ฮะ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้แฟนกู
กูไม่เชื่อหรอก
เฮ้ย มึงไปนี่ก่อนไป
ยืนเป็นนางรอบเป็นจุดเลย
มึงอยากเจ็บตัวมากใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
มึงเป็นใครวะมาขวางทำไมเนี่ย
เอามาช่วยผู้หญิงก็เอา
กูเริ่มจะไม่ไหวกูเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวก็มา
มึงจะเอาไง
ไงก็ได้
ปัดโถไอ้บ้า
โอ้
มึงบ้าปะเนี่ยฝากคนข้างหลังไปด้วย ไอ้นี่ โหมึงหื่นมากนะเนี่ยมึงอะ ยืนเฉยก่อน โอ้ยนอนกรุงเทพวันเดียวค้าง ไอ้นี่ ผมตามไม่ดีแล้วไปแล้ว เล็บเล็บไม่ตัดเลย เฮ้ยมึงไงเนี่ย
อะไรอ่ะ โอ้ท่านเอาเอา
เหลือมึงคนเดียวละ
แล้วชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
ใคร
ชื่ออะไรแก
กูจำเป็นต้องบอกชื่อมึงไหมเนี่ย
ต้องต้องบอกดิ
กูชื่อเทพฤทธิ์
เสด็จพี่เทพฤทธิ์
แล้วชื่อฤทธิ์เหรอ
คนนี้แหละ ที่ไม่ชอบเราเทพทาน
แล้วเอาไงดี
ไม่ต้องใช้กำลังเอ่ยชื่อเสด็จพี่เทพราชแล้วเขาก็หนีไปเอง
ได้ได้ได้นะ อยากเจอดีใช่ไหม
เออ
ถ้างั้นเจอกับองค์เทพพาราชได้เลย
เทวราชมา วิ่ง
องค์เทพราชมาทางโน้น
ทางไหนทางโน้นไปไปไปเร็ว
องค์เทพราชมาทางนี้ด้วย
ไปหยุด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 เดี๋ยว
มาสองทาง
หยุด ไอเทพราชมาทางไหนแน่
มาทางโน้น
มาทางนู้นใช่ไหม
เออ
ดีกูจะได้ไปทางนี้
เอาเลย
เพื่อน มานี่ดิกูฝากไว้ก่อนนะมานี่นะ มึงเป็นอะไรเนี่ย
เป็นคนที่รักเธอหมดใจ
มึงไม่รู้ไงเนี่ยว่าโอ้โหมึงบ้ามึงมาจูบเจิบเลยกูมึงต้องไปจูบผู้หญิงเขาโน่น
เขาเคยเคยอยู่เป็นไรเป็นไร
มึงพูดอย่างนี้กูอายเขาไหมเนี่ย
อายทำไมเขาก็รู้ว่าตั้งเยอะแยะ
รู้อะไรเขาไม่รู้หรอกเนี่ยมึงมาเล่นแบบนี้กูก็เสียหายเมื่อจูบแล้วจูบโอ้จูบปากเลยมึงบ้าเปล่า
ทำอย่างมึงไม่เคย
มึงก็ไม่ใช่สมควรจะจูบแบบนี้จูบไม่ว่าหรอกหนวดมึงอะกูจักรจี้
ก็มึงบอกให้กูไว้หนวดไปโตๆเวลาไปแล้วมันเสียว มึงคนพูดกูก็ทำให้มึงไงเอ๊ะ
แผลอักเสบแล้วมาปากกูเนี่ย
ต้องให้กูพูดไหมตากูเป็นเพราะอะไร
เอาสิมึงพูดมึงพูดความจริงก็ทีเลยนะ
ทำไมล่ะเมื่อคืนเนี่ย
ทำไม
กูไปนอนกับมึงอะ
เอาอะไรตีมันวะ
ไอเราก็อุตส่าห์หวังดีเห็นเหนื่อยเป็นเล่นลิเกลำสวยๆกลับบ้านใส่เกงขาเดียบดึงกางเกงไม่ออกไอเราก็ช่วย ฟาดหน้ากูไง
อะไรอ่ะ อะไรอะไร
เข็มขัด
เออแต่ไม่เคลียร์ด้วย
มึงเอากูมาพูดกูกูอายเขามากเลย
ไออะไรนะเขาก็รู้เขาก็รับกันได้นะแม่เนอะ
รับได้ไม่ได้ไม่รู้มึงแฟนคลับก็มีเอางี้ดีกว่ามึงพูดแบบนี้ตอนแรกมึงก่อนจะคบกูมึงพูดว่าไง จะเงียบเก็บเป็นความลับมึงมาพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
มันเริ่มนานวันไปมันก็ต้องเริ่มพัฒนาไปเอส มึงจะให้มันอยู่คงที่ธรรมชาติมันคงเป็นไปไม่ได้จิตใจคนนะเว้ย
เอางี้มึงคุยกูไม่รู้เรื่องนะ ตอนรักก็คือรักตอนตอนเลิกก็คือเลิกกู
มึงก็มันพูดง่ายไง
กูเลิกคือเลิกเลยขาดเลยกูอะไม่ต้องคุยด้วยแต่มึงทำแบบนี้มึงไม่ถูกแล้วมึงกับกูฟังไว้นะกูพูดตรงนี้นะนี่กูพูดต่อหน้าพ่อมึงด้วย
เนี่ยมึงก็พูดอย่างเงี้ย
มึงกับกูเลิกกันแล้วเดี๋ยวกูจะไปมีใหม่ด้วย
ใช่เลย กูมันไม่เคยดีในสายตามึงไง ไอ้ไอ้ไอ้กูก็ไม่ดี มึงเคยคิด มึงเคยคิดถึงพ่อกูมั่งไหม
ใจเย็น
พ่อแม่กูก็รับรู้ตลอดพามึงเข้าบ้าน
กระเทยโศกเลย
ที่กูมึงเคยแนะนำมาไหมว่ากูเป็นอะไรกับมึงกับพ่อกับแม่มึงอะ
เออไปแล้วเหรอ
มึงไม่เคยคิดมึงเคยคิดบ้างไหม กูพามึงเข้าบ้านกี่ครั้งกี่ครั้งพ่อแม่กูก็รับมึงได้
โอ้โห
มึงเคยถนอมน้ำใจกูบ้างไหมที่กูแม่งเอะอะก็ข้างทางเอะอะก็โรงแรม กูเจ็บช้ำน้ำใจมาขนาดไหนกูก็รับมึงได้ มึงเลิกกับกูไปกี่ครั้งกูก็รับมึงได้มึงกลับมาหากูกูยังรักมึงเหมือนเดิม มึงทำได้ยังไงกับกูผู้หญิงตัวเล็กๆขนาดนี้ กูรับไม่ได้แล้วกูสุดจะทนอยู่แล้วเย็น
และแล้ว
กูมันไม่เคยดีในสายตามึงเลย
ของเก่า
แต่ละเลวที่สุดมึงอ่ะ
หน้ามือเป็นหนังตีนเลย
ผู้ชายคนนี้ฉันไม่ได้เลยนะพี่แบงค์
รูปร่างเหมือนถังแตกขึ้นลาเลย
เฮ้ยพี่แบงค์สวัสดีค่ะเลยเต๋าสวัสดีค่ะ
มาใกล้ๆกู
เขาทำลายหนู
เป็นน่าสงสาร ไปรักษาตาไม่ไหว
ไปแล้วนะ เอ็น เต้นดี